พ่อแม่พี่น้องชาว DJPleum เกมเมอร์เทียทุกคนวันนี้เรามาเซิร์ฟ MC Plus สองกันอีกแล้ว จ้างมาโปรโมทโดยเฉพาะเลยเซิร์ฟนี้บอกเลยว่า spawn ก็สวยจริงนี่ spawn เพิ่งทำใหม่ๆสดๆ นี่สไลเดอร์เจ็ดสี แต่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  แต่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  อะแต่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 โอ้โหเป็น spawn ที่แบบ สวนสยามมากทะเลกรุงเทพ สุดยอดสุดยอดของ spawn แล้ว บอกแล้วว่าเซิร์ฟเนี้ยยังไงก็สุดยอดของ spawn มีโดเรมอนครับ รับประกันความโดเรมอนได้เลยเซิร์ฟนี้ ใช่ตรงนี้เป็นส่วนของประตูวาร์ปที่ยังทำไม่เสร็จเพราะว่าเซิร์ฟนี้เพิ่งเปิดใหม่ แล้วก็เพิ่งแก้ไขในระบบเซิร์ฟใหม่ๆทุกอย่างเลยทีเดียว แล้วก็เซิร์ฟนี้การเติมเงินก็เป็นอัตโนมัติ เป็นการเติมเงินอัตโนมัติเลยทีเดียว นี่อันนี้คือตรง enchant ของ ที่ enchant ของ วันนี้ตอนนี้คนน้อยหน่อยนะเพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดึกแล้ว อ่า มีรถไฟให้เล่น โอ้โอ้ตกน้ำตกน้ำ เซิร์ฟนี้ยังไงก็ชอบเล่น จริงๆ อ่า นี่ประตูวัด spawn เขา รับประกันว่าดีจริง ซึ่ง spawn ยังทำไม่เสร็จ คือยังไม่เสร็จดี เขาก็เลยให้มาโปรโมทเลยแล้วกัน เพราะว่า เซิร์ฟนี้ ยิ่งใหญ่ อ่า ไปมาทดสอบประตูวาร์ปกันว่าประตูวาร์ปไปกันได้หรือเปล่า บอส ไปตีบอส สว่าง สวัสด บอสยังไม่ออก น่าจะยังทำไม่เสร็จประมาณนั้น น่าจะยังทำไม่เสร็จประมาณนั้น เขาก็มีห้อง talk talk ของเขาด้วยนะ ไอ ดี mc plus2.com เซิร์ฟนี้ผ่านการโปรโมทมาหลายที่มากมายเลยทีเดียว ถือว่าเป็นหนึ่งในเซิร์ฟดังเลยทีเดียว ไม่ธรรมดา โอ้โห โอ้โห ไหนลองสุ่มประตูวาร์ปเข้า เข้าประตูวาร์ปไม้ดีกว่า ไม้ อ่า ไม้ก็พามาที่ไม้ แหม่ไม่ธรรมดา ไม้ก็คือไม้ จริงด้วยเนี่ย ไม้ป่าดิบเลยเนี่ย โอ้ยโอ้ย ขอไปในคลิปคลิปที่กระตุกนิดนึง
Audio Jungle.
ไหนลองไปที่สไลเดอร์ขาวนี่จำลองการเป็นสวนสยามโดยเฉพาะ นี่เซิร์ฟนี้เขาจำลองการเป็นสวนสยามโดยเฉพาะเลยนะน้องหมิว
Audio Jungle.
แล้วมันเกี่ยวอะไร
เกี่ยว ควรเล่น มีโดเรมอนอยู่กลางเซิร์ฟ เซิร์ฟนี้ไม่ค่อย lag เท่าไหร่แต่อัดคลิปดี lag
เคสเกมเหรอไอ้ปื้ม
ใช่ถูกต้อง นี่เซิ ร์ฟนี้เขาก็มีห้ามทำบ้านลอยฟ้าบ้าง
Audio Jungle.
ห้ามขายของเป็นทู ห้ามทำวงจร ห้ามด่าแอดมินหรือเซิร์ฟ ห้ามขอยศหรือขอของต่าง
Audio Jungle.
ๆ อ่า โดยรวม spawn แล้วดีมาก แต่ยังสร้างไม่เสร็จ ยังสร้างไม่เสร็จ
Audio Jungle.
ขอขอบพระคุณผู้ติดตามรายการของเราทุกๆท่าน อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กัน
Audio Jungle.
วันนี้ดีเจปื้มขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย ชาวเกมเมอร์ทีวีทุกคน